อ่าสวัสดีครับ จาก คลิปที่แล้วที่เรา ทำการเสียบข้างเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูผลงานว่ามันจะติดสักเท่าไหร่ ติดก็คือติดนะไม่ติดก็คือไม่ติด ไม่ติดก็เสียบใหม่ ไม่มีเสแสร้ง ติดก็คือติด อันนี้เอาไว้สี่กิ่ง ฮ่าฮ่า ไม่ติด นี่ทำการ อันนี้ซ่อมใหม่ เดี๋ยวเราจะมาดูสาเหตุกันว่าทำไมถึงไม่ติดเพราะอะไร อันนี้ ติด นี่ใบเขียวเลยไหม ติด นี่ ครับนี่เขียวเลยนี่ นี่เขียวเลยติด นี่มีข้างนี้อีกใบนี่ ติดนี่ติดติด นี่ก็เริ่มเริ่มแทงแล้วเนี่ยติด นี่ล่ะ นี่ติด ยังไม่ตายเขียวเลย นี่ นี่นี่ติด นี่ไม่ติดทำใหม่ เสียบใหม่ เสียบเสียบอ่าจากแผลเดิมนะ เนี่ยแผลเดิมเนี่ย ที่ที่ที่ไม่ติดนะที่ตายไปเนี่ย ขยับขึ้นมาบนหน่อย ซ่อมใหม่ เนี่ย ซ่อมใหม่ ก็คือสรุปว่าต้นนี้สี่ต้นสี่กิ่ง สี่ยอด ติดหนึ่ง ติดสาม แต่สวยติดสวยนี่ติดสวย ติดสวยเลยอันนี้ สรุปว่าสี่ ติดสาม ถือว่าใช้ได้อยู่นะ เนี่ยอันนี้ใบที่ตัดไอ้กิ่งที่ตัดไปเนี่ยแตกแตกพร้อมที่ที่เราเสียบไปคล้ายๆกันเลยเนี่ย เดี๋ยวตัดทิ้ง ตัดตั้งแต่บริเวณเนี้ย ถ้าติดนะประมาณสักสามสิบถึงห้าสิบเซน อ่าเดี๋ยวดูต้นต่อไป โอ้คนคนเสียบ เดินสำรวจอยู่ซ่อมด้วย แล้วดูต้นต่อไป นี่ติด อันนี้ไม่ติด ไม่ติดก็เสียบขึ้นมาใหม่ นี่เสียบขึ้นมาใหม่ นี่ไม่ติดก็เสียบขึ้นมาใหม่ อันนี้ติด ยังยังสีเขียวอยู่ อันนี้ไม่ติดเสียบใหม่ อันนี้ เห็นไหมเนี่ยอ๋อ นี่ เสียบใหม่ นุ่นติดไหม เดี๋ยวโดดข้ามเดี๋ยวโดดข้ามไปเลย โอ้นี่ติดสวย
เออหายไปเนี่ย
โอ้โหสวยงามอันนี้สวยงาม นี่ ติดหมดเลยสามสี่ยอด
เปิดไว้อย่างนั้นนะ บอกด้วยว่าเปิดไว้อย่างนั้นนะ
อ่า แล้วก็ทำการเปิดเทปไว้ นี่ นี่เอาไว้หน่อย เทปที่เราพันไว้เมื่อกี้เนี่ยเออยอดติดเนี่ยเนี่ยสวยดี นี่ก็ติด หนึ่งสองสามสี่ นี่ก็ติด อันนี้ไม่ติด เดี๋ยวทำการเสียบใหม่ นี่ไม่ติด เน่า อันนี้ติดไหม อันนู้นไม่ติดเลย
ยังไม่แตก
ไม่แตก
อยู่อยู่ตรงนี้ยังไม่แตก
เอออันนี้ติดอยู่แต่ยังไม่แตก ติดติดนี้ติด อันนี้อ่ะอันนี้ไม่น่าติด
ติดแต่ยังไม่แตก
ติดไหม เออแต่เออแต่ยังยังยังเขียวอยู่นี่ก็ติด
ยังสดอยู่
เดี๋ยวเลาะเลาะใบออกหน่อยให้แดดมันพุ่งเข้าอีกสักหน่อยนึง มันทึบไป ต้นมันอาจจะทึบไปแสงส่องไม่ถึง อันนี้สี่ติดหนึ่งใช่ไหมหรือสี่ติดสอง
สดอยู่สามยอดนะฮะ
สามยอดอ่าติดสามยอดเสียหนึ่งยอด
ตามจำนวนต้น
ยังเขียวอยู่ใช้ได้อยู่
ตามจำนวนนั่นแหละสามต้นละสามยอด
อ่าต้นละสามยอดติด
แต่มันยังไม่ทันแตก
แต่ไว้ซ่อมบ้างกันไว้ เดี๋ยวดูต้นต่อไป นี่อันนี้ใช้ใบบังจะติดหรือเปล่าดูก่อน โอ้ติดติด นี่ ติด นี่ ไม่ช้ำไม่อะไรไม่ช้ำไม่ดำติด โอ้ใบออกแล้วอันนี้ นี่ใบออกแล้วสวยงามเลยติด อันนี้อ่ะ
จะแนะนำด้วยทีนี้เอา
เอออันนี้ติด
เนี่ย ไหนแตก แตกแล้วใช่ไหม
นี่อันนี้ เออกรีดเทปออก
จะแนะนำไปด้วยสิ
เออ
อืม
เพื่อให้ใบมันแทงออกมา นะกรีดเทปออก มันจะย้อนแสงหน่อยนะเห็นเปล่าเนี่ย นี่ติด อันนี้ก็ติด สองกิ่งเลยสองกิ่งนี้ติดไหมเนี่ย ไม่น่าติดเนาะ ติดไหม ติดไหม แต่อันนี้ติด
ไม่ติดอ่ะอันนี้ไม่ติด
อันนี้ไม่ติดอันนี้ติดติด สี่ติดสามถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ นี่ทำงานกรีด กรีดใบออกไอ้กรีดผ้าเทปออกเพื่อให้ใบมันแทงอันนี้ตายอันนี้ตาย อันนี้กิ่งนี้ตายต้องทำใหม่ นี่เขียวติด เนี่ย เอาใบออก ไอ้เอาเทปออกให้ใบมันมันกำลังขดอยู่เราไม่ได้เว้นตาแตกไว้ เดี๋ยวอีกสิบห้าวันก็จะพุ่งยาวมานี่แหละสิบห้าวัน เดี๋ยว ใช้ได้เขียว เดี๋ยวดูต้นต่อไปดิ ไม่น่าอันนี้ไม่น่ารอด ไม่ติดอันนี้ไม่ติด อันนี้ อันนี้ก็ไม่ติดอันนี้ อันนี้ติดครับอันนี้ติดเออยังเขียวอยู่เลยนี่ติด แต่ยังไม่แตกใบอันนี้อันนี้ติดนะ อันนี้ อันนี้ดำหมดแล้วไม่น่าติดนี่ไม่น่าติดดำหมดแล้ว โอ้โห